ครับสวัสดีครับ แฟนครับ เอฟ ซี สุหมองสุบอนครับ ที่กำลังรับชมคลิปช่องสุภาพฟาร์มนะครับ ที่เปิดราคางัวแม่ลูกครับนี่ ครับไทยเบิ่งกะคักครับผม ครับ แม่ลูกลูกแม่ครับ ท้องสร้างอ้างเลือครับงัวโพนครับ สีเหลืองเม็ดกระเปียกครับได้เครื่องดำเครื่องโบดด้วยครับ รับประกันแข้งขาขาทกขาถอนครับสิบห้ามือครับ หางยาวเลยครับเป็นผู้ลงมาพี่เลยครับเลยห่อนเล็บหน่อยเลยครับ นี่ครับ ความสูง ร้อยสามสิบบวกลบครับ เปิดราคาไว้ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับส่งให้พี่โดยสารเบิ้งลูกสาวครับลูกสาวพริกแดงครับ สองเดือนสามเดือนครับเบิ้งนะบ้า ผมว่ามันสุดยอดครับ เบิ่งมันเย็นเย็นให้เห็นกล้อง แต่รักหนารักหนาช่างครับพี่น้องเบิ่งเลย เป็นตาสร้างครับเบิ่งว้าย ปานกระต่ายเอารถเว้ย มือลึง ย้อนอ่อนโตนแล้วขนาดน้อยๆครับ นี่ สองสามเดือนครับพี่น้องครับงามๆครับเบิ่งเลย แม่ลูกประมาณตัวที่สองที่สามเลยครับถือว่าพ่อแก่ครับพ่อเลี้ยงครับ นี่ แม่เย็นงามครับครับพี่น้องนี่ จะสร้างครับแดงใหม่แดงจนแสบตา ลูกสาวพริกแดงครับ งามๆครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งถ่าวันเย็นเลยสุดยอดเลยว่ะ งามพี่น้องงามงามเอาไปเลี้ยงไปเจ็บครับ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับแม่เนี่ยหนังดีเลยครับหนังหนาดีงัวโพนงัวจ้อยเป็นครับ เป็นป้ายหนาแรงก็ บ่จ้อยครับ นี่ เบิ่งคมเย่ครับนี่ เบิ่งลูกสาวครับเช่หกแปดครับหนาลำเปิกเลยครับ ลูกหกเจ็ดเดือนครับลูกนี่ความสูงร้อยสิบร้อยยี่สิบพอดีครับบ่แม่นน้อยๆเด้ครับเบิ่งแข้งขามันโลดครับ มือเรื่องน้ำแตมลางย้อนเลยครับ หนังย่นเลยครับ ใหญ่ งามครับ แม่ลูกสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับหัวหลุน แตงเขาทำเขาเลยครับนี่ หัวลูกแรกครับความสูงร้อยสี่สิบบวกลบครับเบิ่งเลยครับ หัวนอหัวงามครับ แข้งขาดีเล็บดีทั้งคู่หน้าคู่หลังแล้วเต่านมดีนมซีว่ามีติงครับ หางกับยาวลงมาพี่ละครับหอดรอเล็บหน่อยครับ ใส่เบิ่งคักๆครับ นั่นแหละวนให้เบิ่งครับ หางามครับ หัวนอ ครับ หูดีทั้งแม่ทั้งลูกด้วยครับ แต่ละวันนี้มันยังคบกินนมอยู่เลยครับลูกว่าอยากให้กินนมเลยเบิ่งเลยครับ เพราะว่ามันคุ้มครับแต่ตัวละหมื่นกว่าบาทนะ เบิ่งโหลด คุ้มแสนคุ้มครับพี่น้องกดเบิ่งนะ เพราะมันใหญ่แหละครับ เครื่องดำเปื้อเปื้อ สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยลดราคาพี่น้องลดให้พิเศษ พี่น้องโทรมาหลายถามหลายอยู่แหละว่าเงินบ่พอ เขาจะได้ล่ะครับยามนี้ ยามเบิดเงิน ครับ อย่างนี้ได้ยาวปานรถไฟเบิ่งรถครับงามๆครับ เพราะว่ามันคุ้มนะ ตัวละ หมื่นสามหมื่นสี่เนาะ วันนี้เบิ่งครับครับพี่น้องกินนมน้ำนมดีอยู่ ถือว่าบ่จ้อยดอกกันนะลูกเห็นนมอยู่พอดีกันได้อยู่ครับ สองหมื่นเจ็ดห้าร้อย ครับ ส่งให้ฟรีครับนี่ก็เหมาเบิดเลยก็ได้แล้วครับเที่ยวเดียวเลย ครับบ่ได้แล่นหลายเที่ยวก็สิ รถได้หลายอยู่ครับนั่นล่ะ ครับนั่นล่ะ มาเบิ่ง แม่น้อยอีกที่หนึ่งครับ โอ้ยผมว่ามันเป็นตะเลี้ยงครับง่วงสิมันเลี้ยงง่ายกินง่ายนี่ครับ ท้องสร้างอ้างเลือกคนพลนี่ครับ ลูกสาว งามกระดกระดอเนาะเอ้ย น่ารักดีครับ หมื่นเจ็ดห้าร้อยครับ โทรก่อนได้ก่อนครับพี่น้องครับ เลยครับ ไปเบิ่งกระคักครับ เนี่ยหนังดีหนังหนาตาใหญ่ดีครับ สูงร้อยสามสิบบวกลบเลยครับบ่แม่นแม่น้อยๆดีครับ เป็นไทยกลางไปหาใหญ่อยู่เบิ่งเต้านมมันครับนมดีดีครับ นมซีเลยทอกันมับเพราะมันให้ลูกดีล่ะน้ำนมดี บ่มีติ่ง เล็บหนาก็ดีแล้วครับ เล็บดีทั้งคู่หน้าคู่หลังล่ะครับ บังหญ้าเจ้าดีห้ามติดบังหางนะครับพัวหางลามลงมาเลย ครับ ครับ เครื่องดำเครื่องบดครับพี่น้อง ไปเห็นบรรยากาศครับ นี่ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย อันควบใหญ่นั่นก็ สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับ เหมาบดเลยครับเป็นตัวนให้แลนเที่ยวเดียวครับ ครับผมกติบยาวคลิปนี้ครับครับ ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ